ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ สามสี่แปด ธรรมวาที หมายถึงบุคคลผู้กล่าวธรรมะ หรือธรรมวาทีบุคคล ชมรมบ้านธรรมะมสภ การที่จะเป็นผู้แสดงธรรม เป็นผู้กล่าวธรรม อนุเคราะห์เกื้อกูลให้ความเข้าใจถูก เห็นถูกแก่ผู้อื่นได้นั้น ก็จะต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องจากการที่จะได้ฟังได้ศึกษาพระธรรมตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง แต่ถ้าไม่ได้มีความเข้าใจอย่างถูกต้องหรือมีความเห็นผิดแล้ว การเผยแพร่ก็ย่อมจะเป็นไปตามความเห็นที่ผิดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ไม่ตรงตามพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง นั่นเป็นอันตรายอย่างยิ่งทีเดียว บุคคลผู้กล่าวธรรมต้องมุ่งเพื่อประโยชน์คือความเข้าใจถูกเห็นถูกของผู้ฟังเป็นสำคัญ ไม่ใช่มุ่งลาภสักการะ ไม่ใช่เพื่อยกตน ไม่ใช่เพื่อข่มผู้อื่น และที่สำคัญต้องประกอบด้วยเมตตา เมื่อกล่าวถึงข้อความใดก็เป็นไปเพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูก เป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังทั้งนั้น เพื่อความเข้าใจธรรมะยิ่งขึ้นและไม่ประมาทในแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะมสภ ขอเสนอคำว่า ธรรมวาที หมายถึงบุคคลผู้กล่าวธรรมะ หรือธรรมวาทีบุคคล เป็นบุคคลผู้มีคำพูดเรื่องธรรมะอย่างถูกต้อง เพราะมีความเข้าใจถูกเห็นถูกตรงตามความเป็นจริงข้อความในพระสุตตันติปิฎกสังยุตตนิกาย สลายตนะวรรค ธรรมวาทีปัญหาสูตร แสดงถึงความเป็นจริงของบุคคลผู้ที่เป็นธรรมวาทีไว้ว่า ท่านผู้ใดแสดงธรรมะเพื่อละราคะหรือความยินดีพอใจ ละโทสะคือความโกรธความขุ่นเคืองใจ ละโมหะคือความหลงความไม่รู้ ท่านผู้นั้นเป็นธรรมวาทีในโลก ข้อความในสารัตถปกาสินีอัตถกถา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาทวรรค วุฒิสูตร แสดงถึงบุคคลผู้เป็นยอดแห่งบุคคล ผู้กล่าวหรือเปล่งวาจาคือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนี้ บรรดาชนเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ผู้แถลงคารม คือผู้กล่าวผู้เปล่งวาจา พระพุทธเจ้าเป็นผู้ยอดเยี่ยม เพราะว่าเหล่าสัตว์ทั้งหลายจำนวนหลายแสน อาศัยการแสดงธรรมะของพระองค์แล้วก็หลุดพ้นจากเครื่องผูก หรือคือกิเลสทั้งหลายได้ ดังนี้แล การศึกษาพระธรรม ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด สี่สิบห้า พรรษานั้น เป็นการศึกษาที่มีประโยชน์ประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง เป็นไปเพื่อความเห็นถูก เป็นการสะสมทรัพย์อันประเสริฐ เป็นมงคลอันประเสริฐ เป็นการศึกษาที่ยอดเยี่ยม สิ่งที่ดีและมีประโยชน์นั้นยิ่งศึกษามากก็ยิ่งดี ซึ่งจะต้องศึกษาไปจนตลอดชีวิตเท่าที่จะสามารถศึกษาได้ สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกตามกำลังปัญญาของตนเอง แต่การที่จะให้รู้ทั่วถึงแทงตลอดทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้ เพราะเป็นวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และประการที่สำคัญคือ จุดประสงค์ในการศึกษาพระธรรมต้องตรงและถูกต้อง ผู้ศึกษาจึงจะได้รับประโยชน์จากการศึกษาพระธรรม เพราะถ้าจุดประสงค์ไม่ตรงแล้วย่อมมีโทษเช่นกัน ถ้าหากจุดประสงค์ในการศึกษาถูกต้องก็จะรู้ว่าตราบใดที่ยังไม่ได้ดับกิเลสซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตทั้งหมดอย่างเด็ดขาด ศึกษาเท่าไหร่ก็ยังไม่พอ แต่ก็ไม่ได้เหลือวิสัยสำหรับผู้ตั้งใจศึกษาที่จะสะสมปัญญาไปตามลำดับ เพราะพระธรรมไม่พ้นไปจากชีวิตประจำวันทั้งทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกายใจ ค่อยๆฟัง ค่อยๆศึกษา สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปทีละเล็กทีละน้อย สิ่งที่ไม่ควรลืมคือ การศึกษาพระธรรมต้องเป็นไปเพื่อการละความไม่รู้ และกิเลสประการต่างๆเท่านั้น ไม่ใช่เพื่ออย่างอื่น แต่ละบุคคลมีการสะสมอุปนิสัยที่แตกต่างกัน มีพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไป แต่ถึงอย่างไรก็ตาม พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง จะเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสที่แต่ละบุคคลได้สะสมมานานแสนนาน เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เป็นที่พึ่งสำหรับผู้ที่ได้ฟังได้ศึกษาอย่างแท้จริง ธรรมะเป็นเรื่องละเอียดลึกซึ้งอย่างยิ่ง กว่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะได้ตรัสรู้นั้น ทรงบำเพ็ญพระบารมีมาตลอดระยะเวลาถึงสี่อสงไขยกับอีกแสนกัป เป็นเวลาที่ยาวนานเป็นอย่างยิ่ง ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพื่อเพียงพระองค์เอง แต่เพื่อประโยชน์ของสัตว์โลกทั้งปวง เมื่อพระองค์ทรงตรัสรู้แล้ว ทรงมีพระมหากรุณาแสดงพระธรรมตลอด สี่สิบห้า พรรษา ตั้งแต่เริ่มประกาศพระศาสนาจนกระทั่งถึงเวลาที่พระองค์จวนจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระองค์ทรงอนุเคราะห์สัตว์โลกโดยการแสดงพระธรรมตามสมควรแก่อัธยาศัยของผู้ฟัง ซึ่งผู้ที่ได้รู้แจ้งอริยสัจธรรม บรรลุเป็นพระอรหันต์ถึงความเป็นผู้หมดจดจากกิเลส สิ้นทุกข์โดยประการทั้งปวง มีจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน นอกจากนั้นแล้ว พระอริยบุคคลขั้นอื่นๆ กล่าวคือ พระโสดาบัน พระสกทาคามี และพระอนาคามี รวมถึงผู้ที่ ถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกเป็นที่พึ่งในภายหน้า ก็มีเป็นจำนวนมากนับไม่ถ้วนเช่นเดียวกัน ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นประโยชน์ที่ได้มาจากการฟัง การศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นยอดของบุคคลผู้แสดงธรรมะ ไม่มีใครมีพระมหากรุณาเท่ากับพระองค์เลย การที่พระพุทธศาสนาซึ่งเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะดำรงอยู่ต่อไปได้ก็ด้วยความเข้าใจพระธรรม บุคคลผู้ที่ได้เข้าใจพระธรรม เห็นประโยชน์ของพระธรรมที่จะดำรงอยู่ต่อไป ก็เปิดเผยแสดงธรรมะตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นจะได้ฟังได้ศึกษา ได้สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกต่อไป ผู้ที่มีความเข้าใจพระธรรมอย่างถูกต้อง แล้วกล่าวคำจริงเพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกของผู้อื่น ผู้นั้นชื่อว่าธรรมวาที เพราะธรรมะของบุคคลผู้เป็นธรรมวาทีคือปัญญา ความเข้าใจถูกเห็นถูกนั่นเอง เนื่องจากว่ามีความเข้าใจอย่างถูกต้องตามพระธรรม จึงสามารถที่จะกล่าวแสดงเปิดเผยคำจริง เพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นได้ พระธรรมยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรือง ผู้ที่จะทำให้พระธรรมหรือพุทธศาสนารุ่งเรืองก็คือผู้ที่เข้าใจพระธรรมเท่านั้น ถ้าหากไม่มีการแสดงธรรมะ ไม่มีการกล่าวธรรมะ การฟังในสิ่งที่มีจริงก็เกิดขึ้นไม่ได้ และกุศลธรรมที่จะเจริญขึ้น คล้อยตามปัญญาที่ค่อยๆเจริญขึ้น สืบเนื่องมาจากการฟังพระธรรมก็ย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้นการแสดงธรรมะ กล่าวธรรมะจึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ที่มีโอกาสได้ฟัง ตามกำลังปัญญาของแต่ละคนอย่างแท้จริง เพราะการแสดงธรรมะกล่าวธรรมะเป็นการแสดงซึ่งสิ่งที่มีจริงเพื่อให้ผู้อื่นได้เข้าใจถูกเห็นถูกตามความเป็นจริง ไม่ใช่กล่าวเรื่องอื่นที่ไม่เป็นประโยชน์จึงเป็นหน้าที่ที่สำคัญของพุทธบริษัททุกคน จะได้ร่วมกันศึกษาในสิ่งที่ประเสริฐที่สุด คือพระธรรมแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงแล้วเผยแพร่พระธรรม ตามที่ได้ศึกษาตามกำลังปัญญาของตนเอง เพื่อสืบต่อความเข้าใจที่ถูกต้องต่อไปซึ่งเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาไว้ได้ จบภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ธรรมวาทีหมายถึงบุคคลผู้กล่าวธรรมหรือธรรมวาทีบุคคล ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่แปด หก เจ็ด วันศุกร์ที่ หนึ่ง กันยายนสองพันห้าร้อย